สวัสดีจ้ะท่านผู้ชม ตอนนี้ ห้าโมงแลงแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝนตกเมิดมือ อุ๊ยท่านผู้ชมเห็นบ่บ้านเปียวมียันพร้อมด้วยค่ะ ตอนเปียวขึ้นบ้านใหม่นะคะ หลวงพ่อมาเฮ็ดยันให้ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ พอหลังจากที่ฝนตก ท้องฟ้าก็เริ่มสดใส เนี่ยค่ะ ต้นอันนี้ค่ะ คนแพ้เขาจะเป็นละอองเปียวกับแพ้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเปียวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะคะ ว่าสวนเป็นยังไงแน่หลังจากที่ฝนตกแล้ว โอ้ยสวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม ดอกอันนี้กินได้เลยนะคะ สามารถเอาไปปัดซากุระกำลังร่วงค่ะ ร่วงใกล้หมดแล้วค่ะ ผักอีตูเบียวได้ฝนสวยสวยค่ะท่านผู้ชม พุ่นน่ะกำลังสวย ผักซีที่เปียวปลูกเมื่อวานนี่ค่ะท่านผู้ชม อืม อืมอันนี้ที่เปียวเพาะไว้นะคะวางสองเดือนที่แล้วกำลังขึ้นนะคะ อันนี้แมวเคลียร์เขามาเขาก็เลยอยู่ตรงนี้นะคะ กำลังใหญ่คือกันค่ะท่านผู้ชม จังไงก็สิได้เก็บกินแล้ว เห็นบ่ค่ะ ปลูกพร้อมกันแต่ต้นใหญ่ต่างกันท่านผู้ชมเห็นบ่คะ <laughs> ตลกมากเลยค่ะท่านผู้ชม เป็นเพราะหยังเอ้าท่านผู้ชมว่า เนี่ยค่ะปลูกพร้อมกัน แต่ว่าใหญ่ต่างกัน อันนี้แมวมาขุดค่ะ แล้วอันนี้ก็ เป็นต้นหอมหัวหอมนะคะ เปียวเอามาปักไว้ เขาก็เกิดขึ้นมาโอ้นะพอได้เก็บกินแล้วค่ะท่านผู้ชม สูงลิ่วแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอช่องเปรี้ยวชาแนลแล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวกะออกมาข้างนอกค่ะเพราะหลังจากที่ฝนหยุดตก ฝนตกทั้งวันเลยค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้สิบ สิบองศาค่ะบ้านเปรี้ยวลมแห้งแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงแลงแล้วเนาะค่ะเปรี้ยวก็เลยออกมาชมสวนนะคะเปรี้ยวว่าจะ เป็นเอาดินไปใส่หมองหันแล้วก็เพาะพันธุ์นะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เปียวกะเตรียมอันพื้นที่นะคะ ไว้ถ้าเพาะเมล็ดผักเพิ่มนะคะ เปียวก็เอาดินนะคะ มาใส่กระบะไว้แล้วก็คือตากแดดนะคะ ตากแดดแล้วก็ให้เขาได้ฝนได้อิหยังนะคะ พอดินมันยุบตัวลงเปียวก็จะเอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่นะคะ แล้วก็จะเตรียมเพาะเมล็ดพืชลงไปนะคะ แล้วเปียวก็ตัดเล็มหญ้าที่อยู่ตาม อ่า กระบะรอบๆสวนผักที่ว่าเครื่องตัดหญ้าไปบ่ถึงนะคะ ก็เฮ็ดอิหยังเล็กๆน้อยๆไปนะคะ ในวันหยุดนี่คือวันหยุดของเราวันพฤหัสนะคะ วันแดง อิหยังที่ พอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
ก่อนอื่นเลยเปรี้ยวต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องของเปรี้ยว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้น้องเปรี้ยวแน่เด้อจ้ะน้องเปรี้ยวจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกค่ะ วันนี้เนาะค่ะก็เป็นวันศุกร์นะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันพฤหัสเป็นวันแดง แล้วก็เป็นวันเกี่ยวกับศาสนาคริสต์นะคะ เขาก็เลยเป็นวันแดง ปกติวันนี้จะหยุดนะคะ หยุดยาวไปเลยฮอดเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าเผอิญคิวเปรี้ยวเต็มหมดนะคะ ลูกค้าก็เป็น เป็นคนลูกค้าประจำนะแม่ค่ะ โอ้เปรี้ยวฉันรอบ่ไหวฉันปวดแฮงเปรี้ยวก็โอ้มามามาก็สั่นกะหิมะอยากหยุดก็บ่ได้หยุดค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่คะสมัยตะกี้ตอนเป็นสาวส่ำน้อย อยากเที่ยวอยากเล่น อยากมีอนาคต อยากสร้างความฝัน อยากประสบความสำเร็จ ทุกวันนี้สี่สิบขึ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม อยากมีเวลาว่างเป็นของตัวเอง อยากดูแลสุขภาพนะคะ แต่ก็ คือเฮ็ดงานผู้เดียวน่ะแหมค่ะ แล้วก็คือเออเอาเฮ็ดก็เฮ็ด <laughs> นั่นล่ะค่ะตั้งใจว่าอีกเดือนนึงก็จั่งสิไปเที่ยวนะคะ จั่งใดก็ต้องเฮ็ดงานก่อนเนาะค่ะเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะเปียวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า ในวันหยุดเมื่อวานเนี่ยเปียวกับพ่อบ้านพากันไปเฮ็ดอิหยังมาแหน่ อ่าชีวิตในต่างแดนนะคะว่าก็จะมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเมื่อวานเป็นวันที่ฝนตกหมดวันเลยค่ะท่านผู้ชม เปียวก็เลยออกมาตอนสี่โมงแลงพอ ฝนหยุดแล้วแดดออกเนาะค่ะเปียวก็มาเตรียมพื้นที่นะแม่ค่ะท่านผู้ชม เตรียมพื้นที่ไว้ถ้าปลูกอันผักบุ้งแล้วก็ผักสลัด แล้วก็จะปลูกพวกอัน อันผักอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะไว้ให้แม่ย่าเรามาเวลาเรามาจากสเปนนะคะย่าเราก็จะมักมาเดินชมสวนผักเปรี้ยวแล้วก็เราก็จะเก็บกินจั่งซี้นะคะให้ย่าเราได้ม่วนๆจั่งซี้นะแม่ค่ะปลูกนี่บ่ได้ปลูกให้เจ้าของค่ะปลูกให้ย่าเรามีหยังเฮ็ดคือเพิ่นเกษียณนะคะเวลาเพิ่นกลับมาเยี่ยมพวกเปรี้ยวจั่งซี้นะคะก็อยากให้เพิ่นได้เห็นธรรมชาติเห็นอิหยังจั่งซี้นะคะเฮ็ดเอาใจแม่ย่าค่ะ <laughs> นั่นล่ะค่ะอันแล้วบัดนี้พ่อบ้านเนาะค่ะเพิ่นก็เล่น บอกว่าที่รักเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดบ้านแล้วก็ อันทำความสะอาดที่ดูดอากาศได้ไหมค่ะเพราะว่าอยู่ในห้องครัวเราเฮ็ดกับข้าวหลายแล้วมันก็จะสกปรกเนาะค่ะเราก็จะแบ่งงานกันทำเดี๋ยวก็จะซักผ้า พ่อบ้านแล้วก็ถนัดงานในครัวก็ปล่อยให้เราเฮ็ดตามหน้าที่ที่เราอยากเฮ็ดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคนเฮานะคะคู่ชีวิตเนาะค่ะเนาะอันนี้เปียวเล่าถึงตัวเองเนาะค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวเป็นคนมักอยู่ในสวน มักปลูกผักปลูกหญ้า พ่อบ้านเลา ก็บ่ได้ชอบขนาดนั้น แต่เลาก็ รดน้ำให้แหน่เป็นบางครั้ง ตัดสนามหญ้าให้แหน่จั่งซี้นะคะ เวลาที่เพิ่นมีโอกาส แต่งานถนัดของเพิ่นน่ะคือเพิ่นมักเฮ็ดกับข้าว แล้วเพิ่นก็มักทำความสะอาดล้างจานอยู่ในครัว ถ้าให้เพิ่นอยู่ในครัวท่านผู้ชมเพิ่นอยู่ได้หมดมื้อ เปรี้ยวก็เลยเออเฮ็ดซะเถาะ ก็สบายเราไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพิ่นช่วยล้างถ้วยล้างบ่วง เพิ่นช่วย อั่น ทำอาหารเสิร์ฟหมดวันค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็เออนั่นล่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะ สามีเปรี้ยวบ่แม่นคนฝรั่งแต่ก็เปรี้ยวมาสอนเอานะคะ เพื่อที่จะให้เพิ่นเข้ากับเปรี้ยวได้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็ เอ่อ คู่ชีวิตเนาะค่ะท่านผู้ชม เอ่อ บ่ว่าจะเป็นฝรั่ง คนไทย หรือประเทศใดก็ตาม เพื่อนเปรี้ยวนะคะ มีแฟนคนเวียดนาม คนจีน คนไทย คือชีวิตเขาก็มีความสุขนะคะ แค่อันเรา หาคนให้พอดีกับตัวเรา แล้วก็พยายามปรับจูนกันนะคะท่านผู้ชม เปรี้ยวว่ามันก็จะช่วยให้คู่ชีวิตของเราดีได้เช่นกันเนาะค่ะ เปรี้ยวก็ บ่มีอิหยังมากดอกค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าวันหยุดของเปรี้ยวกับแฟนน่ะ ส่วนมากเราเฮ็ดอิหยังกันแหน่ เราแบ่งหน้าที่ภาระ แบ่งการรับผิดชอบกันแบบใด เพราะว่า ถ้าผู้หญิงน่ะค่ะเฮ็ดผู้เดียวจะเป็นอิหยังที่เหนื่อยมาก เพราะว่าเปรี้ยวเฮ็ดงานนอกบ้านน่ะค่ะ แล้วเปรี้ยวงานของเปรี้ยวมันหลายนะคะ บ่ว่าจะเป็นดูแลด้าน ตอบข้อความลูกค้า บ่ว่าจะเป็น ทาง อั่น โฮมเพจหรือว่าวางแผนเวลาให้ลูกค้า แล้วก็ทำบัญชี แล้วก็อิหยังจั่งซี้นะคะ คือเราเฮ็ดงานเต็มร้อยแล้วเรากลับมาบ้านเราก็ต้องดูแลบ้าน ดูแลสามี งานจะบ่ ขาดตกบกพร่องเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเฮ็ดงานแบบว่าเป็นตัวอย่างให้แฟนนะคะ แฟนเขาก็จะรู้สึกแบบละอายใจ เขาก็อยากช่วยเหลือเราจั่งซี้นะคะ เวลาเขาเฮ็ดอิหยังให้เราจั่งซี้นะคะ เราก็ต้อง มีคำชมให้เขา มันทำให้เขาแบบ ประทับใจแล้วก็อยากช่วยเหลือเรานะคะ สิ่งเล็กๆของ อั่น สิ่งที่สามีช่วยเหลือเรา เราก็ญ้องก็ยอก็ชมนะคะ ก็จะเฮ็ดให้ความสมานฉันท์ในครอบครัว เอ่อ ดีขึ้นนะคะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวก็มาเล่าเม้าท์มอยให้ฟังว่าในวันหยุดเปรี้ยวกับสามีแบ่งหน้าที่กันทำอิหยังแหน่ จั่งใดเปรี้ยวก็เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย